ค่ะ ก็เป็นคนที่แบบว่านั่งรถเมล์แล้วจะมีปัญหากับการได้รับกลิ่นแปลกๆบนรถเมล์นะคะ <laughs> ทุกคนคะ พี่หลายๆต่อหรือว่านั่งนานๆนะคะ พี่สุ มักจะเวียนหัวกับการนั่งรถเมล์นานๆนะคะ ไม่ได้เมารถบางคนก็ กลิ่นบุหรี่บ้างบางคนก็กลิ่น อาบน้ำไม่ <laughs> อะไรนะ ไม่เยอะอะไรประมาณกลิ่นนะคะแต่พอเราได้ส้มขึ้นไปนะคะเปลือกส้มหรือเป็นลูกส้มนะคะสดๆขึ้นไปนะคะจะช่วยได้เยอะมากเลยนะคะทุกคนค่ะ คนอื่นอาจจะไม่ส้มนะคะ ถ้าเป็นลูกๆไปอย่างเงี้ยก็ต้องไปขูดผิวมันใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาเป็นเปลือกไปอย่างเงี้ยแค่บีบเงี้ยดมโอ้ชื่นใจอยู่มานั้นนะคะก็จะมีกลิ่นสะสมอยู่หลายๆหลายๆกลิ่นอะไรประมาณนี้บางทีก็จะมีกลิ่น ของ น้องสุนัขอะไรประมาณนี้เพราะว่าค่ะขอบคุณค่ะ เลยนะคะว่ามีกลิ่นอะไรบ้างนะสารพัดกลิ่นนะคะบางก็เป็นกลิ่นน้ำหอมบ้างพอเป็นกลิ่นสดๆของส้มอยู่นะคะแต่ถ้าหลายวันก็กลิ่นก็จะเพี้ยนไปนะคะ <laughs> แต่ทางที่ดีนะคะสำหรับพิสูจน์นะคะ ทางที่ดีนะคะ เอาส้ม มีเรื่องมาเล่าให้ฟังค่ะทุกคนค่ะ <laughs> เรื่องมีอยู่ว่าเรื่องส้มค่ะทุกคนค่ะ อันช่วงนี้พักกระเป๋านะคะแล้วก็ นั่งอยู่บนรถเมล์ถ้าวันไหนที่จะต้องนั่งรถเมล์หลายๆต่อหรือว่านั่งนานๆนะคะ พี่สุ มักจะเวียนหัวกับการนั่งรถเมล์นานๆนะคะ ไม่ได้เมารถเป็นส้มสดๆแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ บางทีก็ปอกเป็นเปลือกเอาไว้แล้วก็ใส่ไว้ในถุง ประมาณสักวันสองวันก็อย่างนั้นค่ะก็จะมีกลิ่นสะสมอยู่หลายๆหลายๆกลิ่นอะไรประมาณนี้บางทีก็จะมีกลิ่น ของ น้องสุนัขอะไรประมาณนี้เพราะว่าสดๆนี่แหละค่ะ <laughs> ใส่ไปในกระเป๋านะคะทั้งลูกเลยค่ะพอเราขึ้นรถเมล์ถ้าเกิดว่าได้กลิ่นอะไรบนรถเมล์แปลกๆนะคะก็จะเอาส้มนะคะออกมาขูดเอาเล็บสูตรทำยังไงคะ เอาเปลือกส้มนะคะใส่ไปในกระเป๋าค่ะเปลือกส้มที่เราทานกันนี่แหละค่ะ บางทีก็ถือไปเป็นลูกเลยนะพี่สัวใส่ไปในบางคนก็ กลิ่นบุหรี่บ้างบางคนก็กลิ่น อาบน้ำไม่ <laughs> อะไรนะ ไม่เยอะอะไรประมาณบางคนก็ กลิ่นบุหรี่บ้างบางคนก็กลิ่น อาบน้ำไม่ <laughs> อะไรนะ ไม่เยอะอะไรประมาณค่ะขอบคุณค่ะ สดๆนี่แหละค่ะ <laughs> ใส่ไปในกระเป๋านะคะทั้งลูกเลยค่ะพอเราขึ้นรถเมล์ถ้าเกิดว่าได้กลิ่นอะไรบนรถเมล์แปลกๆนะคะก็จะเอาส้มนะคะออกมาขูดเอาเล็บรถเมล์แล้วก็สดชื่นเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะที่มานั่งฟัง เล่าประสบการณ์ในการนั่งรถเมล์แล้วก็ดมเปลือกส้มไปด้วยกันสูตรทำยังไงคะ เอาเปลือกส้มนะคะใส่ไปในกระเป๋าค่ะ เปลือกส้มที่เราทานกันนี่แหละค่ะบางทีก็ถือไปเป็นลูกเลยนะพี่สัวใส่ไปในที่สวีเดนเขาจะให้น้องสุนัขขึ้นรถเมล์ได้นะคะ ทุกคนค่ะก็จะตีกันนะคะ <laughs> ทั้งกลิ่นคนทั้งกลิ่นโอ้อะไรสารพัดกลิ่นนะคะ แต่พอเราได้ส้มขึ้นไปนะคะ เปลือกส้มหรือเป็นลูกส้มนะคะ สดๆขึ้นไปนะคะ จะช่วยได้เยอะมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะ คนอื่นอาจจะไม่ใช่ไหมคะ มันก็จะกลิ่นมันก็จะเพี้ยนไปใช่ไหมคะมันก็จะไม่สดชื่นเท่ากับแบบว่าค่ะก็ เป็นคนที่แบบว่านั่งรถเมล์แล้วจะมีปัญหากับการได้รับกลิ่นแปลกๆบนรถเมล์นะคะ ทุกคนคะพี่เอกนะคะ ทุกคนคะจบจากภารกิจแล้วก็เลยมานั่งเล่าสู่กันฟังค่ะก็นั่งรถเมล์ไปเนาะไปทำภารกิจนี่แหละค่ะก็เป็นคนที่แบบว่านั่งรถเมล์แล้วจะมีปัญหากับการได้รับกลิ่นแปลกๆบนรถเมล์นะคะ ทุกคนคะพี่ใช่ไหมคะมันก็จะกลิ่นมันก็จะเพี้ยนไปใช่ไหมคะมันก็จะไม่สดชื่นเท่ากับแบบว่าสูตรทำยังไงคะเอาเปลือกส้มนะคะใส่ไปในกระเป๋าค่ะ เปลือกส้มที่เราทานกันนี่แหละค่ะบางทีก็ถือไปเป็นลูกเลยนะพี่สัวใส่ไปในหรอกค่ะ <laughs> เมากลิ่นบนรถค่ะ <laughs> เพราะว่ารถเขาเป็นรถที่แบบว่าปิดแบบว่าไม่มีอากาศข้างนอกเข้ามาเลยใช่ไหมสูตรทำยังไงคะเอาเปลือกส้มนะคะใส่ไปในกระเป๋าค่ะ เปลือกส้มที่เราทานกันนี่แหละค่ะบางทีก็ถือไปเป็นลูกเลยนะพี่สัวใส่ไปในนะคะ ว่ามีกลิ่นอะไรบ้างนะสารพัดกลิ่นนะคะบางก็เป็นกลิ่นน้ำหอมบ้างหลายๆต่อหรือว่านั่งนานๆนะคะพี่สัวมักจะเวียนหัวกับการนั่งรถเมล์นานๆนะคะไม่ได้เมารถไม่เป็นนะแต่พี่สุเป็นค่ะชอบมากเลยชอบดมกลิ่นของเปลือกรถเมล์แล้วก็สดชื่นเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะที่มานั่งฟังเล่าประสบการณ์ในการนั่งรถเมล์แล้วก็ดมเปลือกส้มไปด้วยกันเปลือกส้มค่ะทุกคนค่ะช่วยได้ดีเลยนะคะ ทุกคนค่ะ จริงๆเขาทำถุงหอมเป็นถุงหอมเปลือกส้มนะคะ แต่มันแห้งในกระเป๋านะคะ แล้วก็นั่งอยู่บนรถเมล์ถ้าวันไหนที่จะต้องนั่งรถเมล์บางคนก็กลิ่นบุหรี่บ้างบางคนก็กลิ่นอาบน้ำไม่อะไรนะไม่เยอะอะไรประมาณพอเป็นกลิ่นสดๆของส้มอยู่นะคะ แต่ถ้าหลายวันก็กลิ่นก็จะเพี้ยนไปนะคะ <laughs> แต่ทางที่ดีนะคะสำหรับพิสูจน์นะคะทางที่ดีนะคะเอาส้มแล้วมันก็จะได้กลิ่นแบบทุกกลิ่นที่อยู่บนรถนะคะ สารพัดกลิ่น <laughs> ก็จะใช้วิธีกลบนะคะ กลบกลิ่นต่างๆบนรถเมล์ด้วยเป็นส้มสดๆแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะบางทีก็ปอกเป็นเปลือกเอาไว้แล้วก็ใส่ไว้ในถุงประมาณสักวันสองวันก็ยังสูตรทำยังไงคะเอาเปลือกส้มนะคะใส่ไปในกระเป๋าค่ะ เปลือกส้มที่เราทานกันนี่แหละค่ะบางทีก็ถือไปเป็นลูกเลยนะพี่สัวใส่ไปใน มีเรื่องมาเล่าให้ฟังค่ะทุกคนค่ะ เรื่องมีอยู่ว่าเรื่องส้มค่ะทุกคนค่ะ อันช่วงนี้พักส้มนะคะ ถ้าเป็นลูกๆไปอย่างเงี้ยก็ต้องไปขูดผิวมันใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาเป็นเปลือกไปอย่างเงี้ยแค่บีบเงี้ยดมโอ้ชื่นใจอยู่ว่าเป็นส้มสดๆแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ บางทีก็ปอกเป็นเปลือกเอาไว้แล้วก็ใส่ไว้ในถุงประมาณสักวันสองวันก็ยังที่สวีเดนเขาจะให้น้องสุนัขขึ้นรถเมล์ได้นะคะทุกคนค่ะก็จะตีกันนะคะ <laughs> ทั้งกลิ่นคนทั้งกลิ่นโอ้อะไรสารพัดกันค่ะขอบคุณค่ะ ขูดนะคะขูดผิวส้มนะคะแล้วก็ดม <laughs> ดมแล้วก็จะช่วยให้รู้สึกว่าสดชื่นแล้วก็จะลืมกลิ่นบนรถไปเลยค่ะ ก็ เป็นคนที่แบบว่านั่งรถเมล์แล้วจะมีปัญหากับการได้รับกลิ่นแปลกๆบนรถเมล์นะคะทุกคนค่ะพี่ไม่เป็นนะแต่พี่สุเป็นค่ะ ชอบมากเลยชอบดมกลิ่นของเปลือกกระเป๋านะคะแล้วก็ นั่งอยู่บนรถเมล์ถ้าวันไหนที่จะต้องนั่งรถเมล์นะคะทุกคนคะ จบจากภารกิจแล้วก็เลยมานั่งเล่าสู่กันฟังค่ะ ก็นั่งรถเมล์ไปเนาะ ไปทำภารกิจนี้แล้วรถเมล์แล้วก็สดชื่นเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะที่มานั่งฟัง เล่าประสบการณ์ในการนั่งรถเมล์แล้วก็ดมเปลือกส้มไปด้วยกันใช่ไหมคะ มันก็จะกลิ่นมันก็จะเพี้ยนไปใช่ไหมคะมันก็จะไม่สดชื่นเท่ากับแบบว่าเบรกนะคะทุกคนคะ จบจากภารกิจแล้วก็เลยมานั่งเล่าสู่กันฟังค่ะ ก็นั่งรถเมล์ไปเนาะ ไปทำภารกิจนี้แล้ว มีเรื่องมาเล่าให้ฟังค่ะทุกคนค่ะ <laughs> เรื่องมีอยู่ว่าเรื่องส้มค่ะทุกคนค่ะ อันช่วงนี้พักแล้วมันก็จะได้กลิ่นแบบทุกกลิ่นที่อยู่บนรถนะคะสารพัดกลิ่น <laughs> ก็จะใช้วิธีกลบนะคะกลบกลิ่นต่างๆบนรถเมล์ด้วยค่ะ ก็ เป็นคนที่แบบว่านั่งรถเมล์แล้วจะมีปัญหากับการได้รับกลิ่นแปลกๆบนรถเมล์นะคะทุกคนคะพี่หลายๆต่อหรือว่านั่งนานๆนะคะ พี่สุ มักจะเวียนหัวกับการนั่งรถเมล์นานๆนะคะ ไม่ได้เมารถไม่เป็นนะแต่พี่สุเป็นค่ะ ชอบมากเลยชอบดมกลิ่นของเปลือกมานั้นค่ะก็จะมีกลิ่นสะสมอยู่หลายๆหลายๆกลิ่นอะไรประมาณนี้บางทีก็จะมีกลิ่น ของ น้องสุนัขอะไรประมาณนี้เพราะว่าเป็นส้มสดๆแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ บางทีก็ปอกเป็นเปลือกเอาไว้แล้วก็ใส่ไว้ในถุงประมาณสักวันสองวันก็ยังแล้วมันก็จะได้กลิ่นแบบทุกกลิ่นที่อยู่บนรถนะคะสารพัดกลิ่น ก็จะใช้วิธีกลบนะคะ กลบกลิ่นต่างๆบนรถเมล์ด้วยที่สวีเดนเขาจะให้น้องสุนัขขึ้นรถเมล์ได้นะคะ ทุกคนค่ะ ก็จะตีกันนะคะ <laughs> ทั้งกลิ่นคนทั้งกลิ่นโอ้อะไรสารพัดส้มนะคะ ถ้าเป็นลูกๆไปอย่างเงี้ยก็ต้องไปขูดผิวมันใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาเป็นเปลือกไปอย่างเงี้ย แค่บีบเงี้ยดมโอ้ชื่นใจอยู่มานั้นค่ะก็จะมีกลิ่นสะสมอยู่หลายๆหลายๆกลิ่นอะไรประมาณนี้ บางทีก็จะมีกลิ่น ของ น้องสุนัขอะไรประมาณนี้ เพราะว่าใช่ไหมคะมันก็จะกลิ่นมันก็จะเพี้ยนไปใช่ไหมคะมันก็จะไม่สดชื่นเท่ากับแบบว่าแล้วมันก็จะได้กลิ่นแบบทุกกลิ่นที่อยู่บนรถนะคะ สารพัดกลิ่น <laughs> ก็จะใช้วิธีกลบนะคะ กลบกลิ่นต่างๆบนรถเมล์ด้วยค่ะ ก็ เป็นคนที่แบบว่านั่งรถเมล์แล้วจะมีปัญหากับการได้รับกลิ่นแปลกๆบนรถเมล์นะคะ ทุกคนคะพี่หลายๆต่อหรือว่านั่งนานๆนะคะ พี่สุ มักจะเวียนหัวกับการนั่งรถเมล์นานๆนะคะ ไม่ได้เมารถต้มนะคะ ถ้าเป็นลูกๆไปอย่างเงี้ยก็ต้องไปขูดผิวมันใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาเป็นเปลือกไปอย่างเงี้ยแค่บีบเงี้ยดมโอ้ชื่นใจ